อากาศสวัสดีครับมาชมช่องช่างภคพลออโต้เซอร์วิสนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการ ถอดโช้คอัพ เบนซ์ W202 นะครับ ไปชมกันเลยครับ ก็ ตะเบายาม บ่ายนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะวันอาทิตย์ที่ 21 นะครับ 2563 อันดับแรกเราก็ต้องถอดพวก สักหลาดด้านข้างออกก่อนนะครับ นะฮะ แล้วก็ น็อตหัวโช้คนะฮะเบอร์17 2ตัวนะฮะ7 2ตัว ต่อไปเราไปถอดข้างล่างครับ เป็นโช้ค เดี๋ยวจะแนะวิธีการใส่โช้คนะครับ ใส่โช้คใหม่ แบบง่ายๆ อันดับแรกเราก็ใส่โช้คขึ้นไปก่อนนะ ใส่โช้คขึ้นไปเบ้าข้างบนก่อนนะครับเราใช้แม่แรงครับดันมันขึ้น กดเข้าไปครับเห็นไหมฮะ แค่นี้เองครับ เปลี่ยนโช้คอัพแบบง่ายๆนะ เราก็ใส่น็อตตัวล่างครับ ตั้งรูให้ตรง ใส่ประคองไว้ก่อน อย่าลืมถอดแผงปิดกันฝุ่นด้วยนะครับ กันฝุ่นกันกระแทก แล้วเราก็ ดันโช้คขึ้นไปเพื่อไปใส่ข้างบนนะ นะฮะดันไว้คล้องไว้ แล้วก็ มาใส่น็อตข้างบนเนี่ยเปลี่ยนลูกยางเขาด้วยนะเพราะของใหม่มันจะมีลูกยางมาด้วย เปลี่ยนลูกยางใหม่ใส่เข้าไป แต่น็อตผมใช้ตัวเก่านะ น็อตเบนซ์มันดีอยู่แล้วนะโอ้ลืมเปลี่ยน ลืมใส่แหวน ก็ขันแน่นๆนะฮะประมาณนี้คร่าวๆสองตัวนะฮะขันนี้นั่นก่อน แล้วก็ล็อกตัวนี้อีกทีหนึ่งกันคาย นะแนะคร่าวๆนะครับมีปัญหา ทักแชทได้นะฮะแล้วก็เป็นเกร็ดความรู้ดีๆนะฮะที่ผมมอบให้นะครับ ครับแค่นี้ครับเจอกันติดตามกันใน Facebook ด้วยอะไรด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ